สายบุญบันโคกกว้าง
โอ้จะเป็นบุญเนาะว่าเนาะ
ครับเป็นบุญครับผมไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้
บ่ได้เบิ่งหยังนะ ไปอัน เสียไปซื้อแนวมาเฮ็ดเรือนนี่แหละ
ครับ
ว่าเดี๋ยวก็บ่ได้อยู่ได้หมู่บ้าน
พ่อชัยสวัสดีครับ
ว่าดิ
สวัสดีคุณพ่อชัยนะครับ พ่อชัยเป็น จะฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับ ไปได้ฟันดีป่ะพ่อ
จนนอนหลับจนบ่ฝันพอดี
นอนรับจนฝัน
เมื่อยมัน มาจากกันคุณสิริพรว่า
ครับ ไปอุดรครับ
ไปอุดรนั่นคนตายก็เลยแวะหันนะ
ครับ
งานศพ
โอ้เดินซ้ายทำบุญตัวนี้
ก็ไปแต่แล้วหมู่พาไปก็ไปน้ำกันกับหมู่เขา
ครับ ไปฟังล่ำมันผู้แก็บเด้อ
ไป
เพิ่งจัดบุญใหญ่ครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นชุมชนสามเผ่าภูไทยเป็นไหม
ฟังว่า
ครับ
ไปอยู่แล่นไปบ้านมุ่นโค้งนี่ล่ะเขาไปนี่ล่ะ
ครับ คนหาหมอลำกันเลิกหาโมงแรง ออก
ไปช่วงนี้จังแขน
ครับออกจากคอก็จะกลับไปวัดอีกไปเบิ่งหมอลำซะก่อน
ไปเบิ่งหมอลำก่อนสิ่งเนาะ
ยังบ่เห็นผู้สาวหมอลำเลยชิงมากก่อน
มากวันมาดิ
ครับ <laughs> ยานพอรอ
ไปอยู่เขาออกมาจากสี่แยกแล้วก็มาหันละ
ครับ
จ้างราคาพอฟังอยู่
ครับ
เขาที่ใครอยู่ดอกเป็นบ้านใหญ่อยู่แถวนั้นเนาะ
ครับไลฟ์ครับนี่ก็ซอยเพิ่นทำบุญอยู่1,000คาหมอลำซอยคาหมอลำเพิ่น
มันทำแล้ว
ครับ
เงินเขาก็ให้เอามาไว้ดอกให้เอามาใส่
ครับ <laughs> ทำบุญไปเนาะครับเนาะ
นี่อะไรกันทำบุญไป
ทำบุญเพื่อหนุนดวง
ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ไป
ครับ
ก็ใครก็อยู่ซื่อ
งวดนี้คือสิถือ
ฮะ
หลายก็บ่ใจว่าแต่ว่า
เป็นยังไง
แม่ฝันตั้งแต่ตอนเลขออกแล้วฝันว่าคนมากินอีหยังอยู่นี่ฮึบฮึบอยู่
ครับ คือจังมีงานนี่บ่แม่
ในบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
เห็นสู้หน้าสู้ตาเอา
เอา
เป็นจังไดสิถือเลข
มันจะถูกรางวัลใหญ่บ่แม่ฝันแบบนี้
แต่ว่าซื้อไว้หรอลอตเตอรี่ก็ได้
ครับ
สิซื้อถือเลขใหญ่บ่
3-4 ใบอยู่ ซื้อหลายดอกซื้อละ3-4ใบหรือมันตัว
ตัวได้เลขขายเป็นเหรอ
ใช่ป่ะ
เลขขายมันตัวได้ลอตเตอรี่ซื้อไว้นะ
เลขท้ายมันตัวนึง46ป่ะ
บ่ครับ
46คือหยังนี่ล่ะแม่นอยู่
แต่ว่า คนหนึ่ง
46ครับ56
ครับ
แล้วฝันเนาะไปใส่เนาะ
56นี่ 56 56 ใบอยู่นะ56
แล้วอยู่กรุงเทพนะ
56ใบ
แล้วฝันได้6ตัวเนาะ
ครับ
มันหาซื้อได้ก็3ตัวอยู่หลัง
ก็จังนี่ถือเพื่อถือฝันเนาะ
แล้วก็เขาก็ซื้อตามพวกเราฝัน
ลางเทื่อมันก็ท่วมลางเทื่อมันก็บ่ท่วมเกินกับเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ
คำว่าฝันนี่มันก็ผู้ฝันแม่นก็
นักเทือ นักเทือก็แม่น
ผู้แม่นก็แม่นเด้
ครับ
เบิ่งอยู่ในนี่ก็จะว่าแม่ฝันแม่นจังซั่นจังซี่ป่ะมาจึงเก่งแต่ฝันซื่อๆก็ถือไงตัว
ครับ ผู้เพิ่นมีเส้นมีนะสำหรับฟันแม่น
แม่น เป็นน้ำดวงเฮาดวงมันเสียนั่นเนาะ
ครับ เดี๋ยวได้พอใช้เพิ่นนะ FC ฝากสมมติให้ผมมาพิจารณา
เอามาเบิ่งลองเบิ่งดิ หลายอย่างนี่
ครับ
ถึงอีหยังล่ะ
ก็ได้รับไปด้วยครับเดี๋ยวเป็นสมุดครับไปเขียน
บ่
ขอบคุณคุณ
หลายอย่างเนาะ
แม่สวรักษ์นะครับ บุตรดานะครับเป็นส่งมาจากจอมทองเขตจอมทองนะครับกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวแอดมินบนทัพน้ำโชคก็จะแบ่งให้พ่อชัยพ่อโหนะครับอีกกล้องนึงจะไปให้คู่บาด้วยครับเดี๋ยวกล้องนี้
ว่าขึ้นยืนบ่
จะแจกนะครับ เอาไปใส่นะครับให้อาจารย์ต่างๆมาได้ใส่
เขียนไปเลข
ครับขอขอบคุณคุณสวรักษ์นะครับเด้อคุณสวรักษ์บุตรดานะครับอยู่ถนนเอกชัยซอย5นะครับเขตจอมทอง
โชคดี
กรุงเทพนะครับ ก็ขอให้มีโชคดีเด้อครับเรื่องงวดนี้นะครับไปรับไปเด้อครับเด้อของที่ส่งมาให้นะครับ
มีโชคมีลาภไป
ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ คุณสวรักษ์นะครับ แล้วก็จะแกะแบ่งให้พ่อชัยใส่น้ำพ่อโฮใส่น้ำนะครับ ของฝาก
ก็ใบ10 ใบ
ครับ
ยืมเงินหนักอะไรใส่
โอ้คุณแม่ฟันดีอยู่
เอาวะ
คนเต็มเฮือนเลยบอกแม่
จ้ะคนเป็นเพื่อน กินกันถึงทุบอยู่ว่าซั่นกินแบบเป็นเอียง
ครับ
หนูมีแต่โศกเท่านั้นกันเนาะ
เห็น
ครับฝันแบบเป็นฝันจะมีโชคด้วยแม่
กอดได้ซอยได้กันได้บางปูนี่ล่ะนั่งกินเห็นสุนาเลยกินทุบๆอยู่เอา
มีแต่โศกเท่านั้น พันตัวเดียวนี่เลย
ตัวเดียว
สามตัวก็นี่คู่เดียว
อันนั้นเป็นแนวทางบนครับ356บนบ่ครับ
บน ออกล่างก็ได้คำสองตัวออกสองตัวก็ได้
ครับ คุณพ่อชัย356
356
3ตัว356อ่ะ
สองตัวก็50ของสุดท้ายนะ
ครับ
ที่จริงอยากให้ตัวเดียวนี่ละ ที่เอาตัวเดียวลงก็ได้เนาะ
เอาเผื่อไปนะพอ
มันมี50 56นะ
ครับ50กับ56เนาะ
บน
เผื่อไว้ ว่ากันพลาด
บ่อยมันผ่าน
ครับ
บ่ผ่านมั่วนี่
มันใจบ่พลาดเลยแม่นบ่
มันใจบ่ผ่าน
ครับ
คือศูนย์เก่านี่หันละ แบบเดียวกันเลย คือเจ็ดเก่า
ครับ ล่างนี้จะมี
นี่26กับ58
26กับ58เอาตรงๆเลยพอคือให้กลับอยู่
บ่กลับแล้วมันสูตรมันหลักสิบของไปของมันเนาะ
โอ้บ่ต้องกลับนะครับ ครับ26กับ58นะครับ เป็นแนวทางของพ่อชัยนะครับ
ส่งสุดท้ายได้เท่านี้
โค้งสุดท้าย
ลางฟันต้นให้
วงกลมเลยพอ
ตัวนี้ละลางอันให้26
วงกลมให้26เม็ดเดียว
มันก็ทอกันหมดละเพราะอะไรมันทอกันหมดแล้วแต่ว่า
ครับ แต่
มันติดสองไว้เท่านั้น
พอใช่นั้นมัก26หลายกว่า
สองมัก 26
ครับ
แต่ว่าที่จริงเลขมันทอกันละ
ครับ
แต่ว่าฟันให้ตัวเดียวบนนี่คือ
56
56เท่านั้น
ครับ56กับ356
ตัวฟันก็ซื้อพวกนั้นหรออัน
กันไว้เนาะครับ 50ครับก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
50นะ นี่เท่านี้รอบสุดท้าย
เป็นรอบฟันธงของคุณพ่อชัยนะครับ
นี่เท่านี้
ว่าไฮไลท์โตนะพอเนาะ
หลายตัวเลยคันมันบ่ถือเสียเงินหลาย
ครับ อัน
คันมันถือกันคันดีใจ
น้อยๆแกน
ดีใจก้อนหัวนี่
โอ้แต่ว่าคุณแม่เพิ่นฟันดีจะมีโชคสิบ่พอ
มันบ่คือหมู่ บ่คือหมู่นะเลขมันก็ห่างๆมันหมู่อยู่
ครับ
วิ่งได้มันวิ่งหานี่วะ
ถ้าเป็นไปได้ให้วิ่งหา
ซ้ำเอาเงินใส่ถุงแล้ว
ครับ
บนโดยเฉพาะความ มันหาตัวนึงมันสิเป็นเรื่องหาบนหาล่างสินะ
ครับ เอาเงินใส่ถุงไว้
น้อย
วิ่งหาเนี่ย
ก็วิ่งหา
หามาแน่นอน
มันหากับหกมันซิ่งกันออกนะ
ครับ
ก็เลยเอาน้ำกันเลยใส่กันเลย
เอาเป็นแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ จะมีแค่นี้ด้วยครับได้โค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาแล้วนะครับ
เต็มเต็มแล้วนั่น
เต็มเต็ม
แต่ความผู้ซื้อก็เสียวไปตัวนี้เลย
ครับ
เริ่มซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
ทำลอตเตอรี่ก่อนนะ
ซื้อรางวัลใหญ่ เอาของโหมาพอดีเลย อ่ะ ตัวนี้เป็นแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ
อืม แต่ก็นั่นนะ
ครับ สามตัวจะมี365 50และ56พ่อชัยให้วงกลมไว้แนวทางบนคือ56นะครับเม็ดเดียวส่วนล่างนี่26กับ58พ่อชัยว่า ครึ่งๆนะครับแต่มากที่สุดคือ26อ่ะพิจารณาไว้เด้อครับเด้อ พิจารณาไว้นะครับ สำหรับแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ อ่ะพอดีพ่อโฮเพิ่นก็มาพอดีอันนั้นก่อนพ่อ
<laughs>
พ่อโฮรักเดียวกันเด้อครับเด้อเด็กพ่อโฮ ฟันตัวเดียวแคนแคน
ฟังไป
ครับ อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับอ่ะฝากไปเบอร์โทรพ่อชัยเบอร์โทร
มันก็ยัง080
080
751
751
2675
2675นะครับนี่เป็นเบอร์โทรของพ่อชัยเด้อครับเด้อ ทักทายมาได้นะครับ ทักทายอยากได้ตัวเด็ดตัวดีทักทายหาพ่อชัยได้เด้อครับเด้อตามที่บอกเบอร์ไว้กระจดไว้เด้อครับเด้อ
ได้เมื่อ
ครับ อ่ะบัดนี้มาถามความมั่นใจของคุณพ่อชัย พ่อจักเปอร์เซ็นต์ก่อนนี้
100%คือเก่าแล้วเนาะ
100% นะครับ
เนี่ยเอาหลายๆครับที่
เอาหลาย
<laughs> หลายหลายอร่อยเปอร์เซ็นต์คุณพ่อชัยว่ามา
มัน556นี่มันบนรางเด้
ครับ
ซื้อรางก็ได้ซื้อซับท่อกันหมด
ครับ
ซื้อท่อกันเลย
อ่ะเตรียมรับเงินเลยพ่อชัยว่าให้วิ่งหางวดนี้
วิ่งหาตัวเดียว วิ่งหานี่
เตรียมกระเป๋าใส่เงินไว้นะครับวิ่งหาตัวเดียวพ่อชัยมั่นใจ
ผู้ใดสิวิ่งบ่ตอนละ
ครับ
คนสมมุติว่าจะวิ่งเลยนี่อยากเขา
ครับ
อยากเอาเป็นตัว
จับคู่อยากเอาจับคู่ไปเลย
ครับ นั่งหลายๆนะพ่อเนาะ
จะเป็นตั้งแต่ตัวเท่านี่ล่ะ
อ่ะ
คันวิ่งเขาบ่อยาก
ให้แคปหน้าจออีกรอบนะครับพ่อชัยเป็นมั่นใจ100%เตรียมกระเป๋าใส่ตังค์อย่างเดียว5มาแน่นอน สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ แต่พอโฮมก็จับปูดีๆนะครับเด็กคกกับเลขอาจารย์ดังเพิ่นพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภทุกท่านเด้อครับเด้อ